สบายดีเมื่อนี้เฮาสิไปลิ้นสวนกันเลยตอนนี้ก็หอดสามแยกบ้านใหม่แล้วอีกประมาณ2กิโลเมตรก็น่าจ,จะหอดสวนเฮาแล้วเนาะ นี่ฮอดแล้วฮอดแล้ววันนี้เขามาฮอดส่วนอะไรเอาลุกวันนี้เขามาฮอดส่วนแล้ว เขาจะมาหอสสวนเราได้นอ,อบหวงซินะโอ้โบได้มาโดนเนาะตึ๊คีฟูนตอนนี้เขากลับมา้อสแล้วเอ้ยกินเข้าเอ้ยหิวเข้าเออเอ้ยอ้ยเอาปบปักปิดกันอ่า นี่เน่ากินอยู่ในนี่เลยหอนแล้วหอนแล้วหอนแล้วทุกคนเจ้าหน่อยเฮากะกิน,กนข้าวแล้วเฮากจะไปทางลุ่มคุณน้องไปนองไปเบิง้งนองเบิ้งเอาปูเอาปลามาปีงกินเนาะแต่ว่าตอนนี้หิวข้าวแหง้งก็กินข้าวกันเานาะอืะอตอนนี้เฮาก็กินข้าวแทงอืออาหารหลักอือขับรับขับข้าขอมาผมแม่รู้ว่าขั น้ำของน้ำของเส้นทางรถเดอ้อแน่น้องน้องอันาชีลงไปเบิงป่าเนาะงามงามงามธรรมชาติจิวทัด,ดธรรมชาติสวยงามมากๆเลยสุดยอดวิวได้วิวดีวิวงามสุดยอดสุดยอดๆๆอากาศเย็นดีส่วนไอเนาะส่วนไอเขยเฮาเนาะ ืัอนี้พักพรวันทิศพามาลิ้นมายามมายามสวนเนาะมันต้นัะคุงเนี่ย ตอนนี้ก็มาฮมอหนกันแล้วเนาะทีมงานมากอกมาแล้วมาหอนแล้วทีมงานมากอกเฮาทีมงานมากอกมาหอนแล้วข้ามหอห์นแล้ว <c oughs> มอตุลิดยางไดตุลิดยางตุลิดยางขึ้นผู้เอารุขึ้นผู้ไรเนาะเออจากลลกนี้เออสามคนท่านั้นเฮาไซเล็กสามกับน้ำอืดเออหนึ่งเน,งน,งนงสองขึ้นมากระดิกสองมามาบันนี้นะฮะมาบตรงเขาจะไปเก็บมับงมอนเป็นมังมอนตัวน,น,นี้เนาะ เอาสิกินเบางว่ามันแซ่บหรือโบแซ่สสบ,บ,บ,บสิติดใจหรือโบติดใจเนาะทีมงานมากอ่อเหรอตอนนี้ทีม <c oughs> งานมากอ่อฮาตอนนี้กัสามาชิกให<อ>ม่อันนี้สามาชิกใหม่ซ <c oughs> ื้อเมื่อวานนี้คือกันแต่ว่ามันโบซาย <c oughs> นี่มาึงมึงมอนเขาเนาะอันนี้ก็แมนมังมอนนี่นะ อันนี้กับััตกรโน้ตุคี้นี่เนาะทิมงานมักกรเดี๋ยวเรสิกินทำเบื้องเนาะอู้ชฉันเจอแล้วมังไม่ป่าให้กินให้ดูอืมชมจังเลยหวานแทบบ่ะอีมตอนนี้แซบเขายืดเยอะมั้บักคักักแล้วถุกสุกเอาถุงยางมาปะ เป็นันมา,กมามเาามก็บ,อบเอาถุโงยางมาเก็บมางไปหเดอีอซซิมมาเด้มาเดิมพี่น้องก<ด><ด>ินปักหม้อน้ำกันอ้าแซ่บขนาด <c ười> มาขี้ตากินอาจบมันมันโปรแกรมเนี้ยมาหุงม,มือเครับมากลับเามือมาหุง มัจะสุกแล้วมังนี่มันหงเนาะมันไม่ป่ามันซากต้นมันไม่ป่าเนาะนี่เนาะโอ้มังนี่สุกแล้วนี่เอาเอาเอามังนี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเอามากหุ่งป่าให้ดูเนอะจกภาษาอย่างตัวภาษาอย่างปุ่นกันแล้ววันนี้ซอกไม่ก่อนเพื่อชี้แงเอามัน คนชอบไม่แง่บ้งหุ่งแง่แง่บ <c oughs> ้างนี่สุดนะ <c oughs> หุ่งบ้างน้อยน้อยนี่ก็สุดเ,เดียดบร้อยอแล้วจ้ะติ๊กติกตอนอะไรสั้ว์เจอไหมแล้วผมจะไปแม่นมักมุมหมักไม่ป่านั่นก็คือหมักหุ่งป่าตูดมาตูด <c oughs> <c oughs> ผมจะเอาหมาหุงปลาสุกเด้อเบิ้งเอาเด้อทุกคนตอนนี้ผมกำลังแย่มันแย่มันแย่มันแล้วนี่มันโบตกแต่เชื่อเอาตรงแล้วตรงแล้วทุกคนตกแล้วนี่นี่หมาหุงปลายังอีกมักนึงเนอะมามันสุกได้ตกแล้ววันนี้เราจะเอาอีกมักนึงไปตาไปดำเนาะเอามักดิบเนาะ เอาแบบนี้ด้อยทุกคนเอาจีแน่เอามันแง่มันแน่มันแล้วมันก็ตกลงมาจะหักบ่ได้ตอนนี้เอาแล้วแล้วเอามาหุงก่อนกินบังหุงป่าเนาะทุกคนเขาต้องใช้มืออย่างเดียวเพราะว่ามันบ่มีมีดเขาลืมเอามีดมาดีเบิงเนื้อมันบอกแดงๆทุกคนเบิงนี่บอักขักทุกคนเลยเนื้อมันบอกแดงๆเขาปั่นให้บักน้อยๆนี่ก่อนกินน้ำ แบบนี้เฮาก็ปอ,อกกินกินเลยนะทุกคนกินเลยนะโอ้โหทุกคนแซ่แบแซ่บเทวาทุกคนอือตากล้องกินบมตากล้องตากล้องหมดกินเนาะอืออือแซ่บจังเลยเฮาต้องเอาทิมดีๆเพราะว่าม <laughs> <laughs> ันเป็นกินให้มันหมดเลยทุกคนความแซ่บของมัน หอมกินแล้วน้ำนมไหลแม่ลูกอ่อนเขากินเก่นด้วย <c oughs> แก่นมันเขาบวกกินได้ทุกคนเอาเอาทิมเขาต้องกินแต่เน,นื้อมันสดๆแซ <c oughs> ่บหลายทุกคน <c oughs> <ๆ>เขากินอันนี้แล้วเขาก็จะไปเอาปลาอยู่หนองต่อนะทุกคนเนาะตอนนี้เขากำลังกินอยู่ตอนนี้เขากำมาที่หนองปลาแล้ว เขาจะมาเบิ้งว่ามันมีปลาหลายหรือโบหลายเต็มอันเนี่ยเอ้าเป็นอะไรอยู่วะเอาอยากรู้ว่ามันมีปลาหลายหรือโบหลายเขาต้องดึงอันนี้ลงไปถามว่ามันมีหรือโบไล่ก็กิงหลายตอนนี้บมเขาจะหาวิธีเอาปลาโอ้มีมีมีม,มีนั่งไงปลาโลมาก,ก็มีเขาจะมาจับตัวปลาตอนนี้เราไม่มีประกัน แม่มาวาัน,นทีมงานมากอก,กน้อยเช่ไกระพากไปแล้วเชฟกระพากง้างหรออันนี้ก็ทีมงานมากอก <c oughs> เขามาเก็บบางไม้ป่านั่นก็คือบางวนอยู่ในสวน เหมเาสวนเขาาเรียงเลยนะเห็นแล้วตุลินยางขึ้นผู่ All Robert, all Robert, all จบคลิปติดตามอีพีนะ